สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทับทิมอยู่ที่ประเทศเนปาลนะคะ อยู่ที่เมือง Lalitpur ค่ะ ก็น่าจะอ่านว่า Lalitpur แหละ ซึ่งเมืองนี้อยู่ใกล้กับเมือง Kathmandu นะคะ อยู่ห่างจาก Kathmandu ประมาณ สิบสาม กิโลเนาะ หนทางก็มาค่อนข้างยากเหมือนกัน ทับทิมมาที่นี่เพราะว่ามาร่วมกิจกรรม Youth Exchange อีกแล้วนะคะ ครั้งนี้มาในหัวข้อ Art of Social Innovator เนาะ ซึ่งจะกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยจะจัดประมาณ เจ็ด วัน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมอ่ะก็จะมีทั้งหมด ห้า ประเทศนะคะ คือคนที่เป็นคนนำอ่ะก็คือโรมาเนียเนาะ แต่ว่าคนเข้าร่วมกิจกรรมก็จะมีโรมาเนีย เนปาล อิตาลี ไทยแลนด์ แล้วก็ South Korea นะคะ และเดี๋ยวก็จะมาทำวิดีโอให้ดูกันว่าแต่ละวันอะเราทำอะไรบ้างเนาะ เริ่มจากวันแรกที่ผ่านมานะคะก็ตอนเช้าก็จะเป็นกิจกรรม Energizer ที่ที่ทาง Facilitator เขาจัดให้นะคะ หลังจากนั้น ก็เข้าไปในห้อง ก็จะเป็นกิจกรรม Name Game ที่ทำความรู้จักกัน ก็ส่วนใหญ่ก็เกมเกมที่เกี่ยวกับการจำชื่อทั่วๆไปนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะเน้นเรื่องให้ทุกคนได้รู้จักกัน แล้วก็จำชื่อกันมาก เขาให้เวลาหนึ่งวันเลยนะ Name Game ช่วงแรกเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็จะเป็นการพักกลางวัน พักกลางวัน หลังจากนั้น หลังจากพักกลางวันเนี่ย ก็จะมีเวลาพักเบรกอีก ก็คือรวมเวลากินข้าวแล้วรวมเวลาพักเบรกเนี่ย สรุปเรามีเวลาพักกลางวัน สองชั่วโมงครึ่งแก ไม่รู้ทำอะไรเลย ก็เลยเดินออกไป เอ่อ เที่ยวตามหมู่บ้านนะคะ ก็เดินออกไปแถวนี้แหละ เพราะว่าไปหาของกินไปหาร้านค้าต่างๆ ว่ามีอะไรให้เราซื้อบ้าง จากนั้นก็กลับมาช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ทางหัวหน้าเจ้าของโปรเจกต์ต่างๆเขามาอธิบายให้ฟังว่าความเป็นมาของโปรเจกต์นี้เป็นยังไง แล้วเขาทำอะไรมาบ้างแล้วเดี๋ยวเขาจะทำอะไรต่อไป แล้วก็เอ่อเดี๋ยวจะจบกันยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ อธิบายให้ฟังเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของ rules กฎของการอยู่ด้วยกันอ่ะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันหลายวันใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีกฎการอยู่ร่วมกัน ก็ถือว่าเข้มพอใช้ได้เลย หลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับ name game อีกแล้วค่ะ ก็คือเน้นมากแบบว่าให้รู้จักกัน แต่เขาค่อนข้างครีเอทีฟมากเลยนะว่ามันก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่จะทำให้เราได้รู้จักกันนะเนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นอาหารเย็นเนาะมื้อเย็น แล้วก็จะมีกิจกรรมกลางคืนด้วย ด้วยความที่ด้วยความเป็นวันแรก แล้วก็อาจจะไม่ได้เตรียมตัวมากอะไรเงี้ย กิจกรรม กลางคืนวันแรกก็จะเป็น welcome party ที่แบบเเปิดเพลงให้เต้นกันนะนะ และด้วยความเนปาลค่ะ ห้ามเสียงดังหลังสามทุ่ม ดังนั้นเราก็ต้องจบกิจกรรมทุกอย่างตอนสามทุ่มนั่นเองนะคะ วันแรกก็ผ่านไปด้วยดี เพราะว่ายังไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะคุยกัน แต่ว่าสนุกดี อืม เอาละเดี๋ยวมาดูกันว่าวันที่สองจะเป็นยังไงนะคะ